เสียงอ่านสมันตปาสาทิกาแปลภาคที่ 1 พาหิระนิทานวรรณนา เริ่มหน้าที่ 41 ที่ เตนะโขปนะสมเยนะ ก็โดยสมัยนั้นแลพระเจ้าพิมทุสารมีพระราชโอรส101พระองค์ พระเจ้าอโศกทรงสั่งให้สำเร็จโทษพระราชโอรสเหล่านั้นเสียทั้งหมด ยกไว้แต่เจ้าติสสกุมารผู้ร่วมพระมารดาเดียวกันกับพระองค์ ท้าวเธอเมื่อสั่งให้สำเร็จโทษ ยังมิได้ทรงอภิเษกเลยครองราชย์อยู่ถึง4 ปี ต่อล่วงไปได้4 ปีในปีที่18ถัดจาก200 ปี แต่ปีปรินิพพานของพระตถาคตมา จึงทรงถึงการอภิเษกเป็นเอกราชในชมพูทวีปทั้งสิ้น ก็ด้วยอานุภาพแห่งการทรงอภิเษกของท้าวเธอ พระราชฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ได้มาแล้ว พระราชอำนาจแผ่ไปภายใต้มหาปฐพีประมาณ1 โยชน์ ในอากาศเบื้องบนก็เหมือนกัน พระราชาทรงมีพระศรัทธาเกิดแล้วในพระศาสนา ได้ทรงแบ่งน้ำ8 หม้อจากน้ำดื่ม16 หม้อ ที่พวกเทวดานำมาจากสระอโนดาตวันละ8 หาบ ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ถวายแก่ภิกษุทั้งหลายผู้ทรงพระไตรปิฎกประมาณ60 รูปวันละ2 หม้อ พระราชทานแก่พระนางอสันทิมิตาผู้เป็นอัครมเหสีวันละ2 หม้อ พระราชทานแก่เหล่าสตรีนักฟ้อน 16,000 นางวันละ2 หม้อ ทรงใช้สอยด้วยพระองค์เองวันละ2 หม้อ กิจคือการชำระพระทนและการชำระฟันทุกๆวันของพระราชา พระมเหสีของเหล่าสตรีนักฟ้อน 16,000 นาง และของภิกษุประมาณ 60,000 รูป ย่อมสำเร็จได้ด้วยไม้ชำระฟันชื่อนาครดา อันสนิท อ่อน นุ่ม มีรส ซึ่งมีอยู่ในป่าหิมพานต์ที่เทวดาทั้งหลายนั่นเองนำมาถวายทุกๆวัน อันหนึ่งเทวดาทั้งหลายนำมะขามป้อมที่เป็นพระโอสถ สมอที่เป็นพระโอสถ และมะม่วงสุกที่มีสีเหมือนทอง ซึ่งสมบูรณ์ด้วยกลิ่นและรส มาถวายแด่พระราชาพระองค์นั้นทุกๆวันเหมือนกัน ยังได้นำพระภูษาทรง พระภูษาห่ม เบญจพรรณ ผ้าเช็ดพระหัตถ์ที่มีสีเหลือง และน้ำทิพยบาลจากสระฉัตรทันมาถวายทุกวันเหมือนอย่างนั้น ส่วนพญานาคทั้งหลายก็นำเครื่องพระสุคนสำหรับสนานพระเศียร พระสุคนสำหรับไล้พระวรกาย ผ้ามีสีคล้ายดอกมะลิที่ไม่ได้ทอด้วยด้าย เพื่อเป็นพระภูษาห่ม และยาหยอดพระเนตรที่มีค่ามากจากนาคพิภพ มาถวายแด่พระราชาพระองค์นั้นทุกๆวันเช่นกัน นกแขกเต้าทั้งหลายก็คาบข้าวสาลี 9,000 เกวียนที่เกิดเอง ในสระฉัตรทันนั่นแลมาถวายทุกๆวัน หนูทั้งหลายก็เกล็ดข้าวเหล่านั้นให้หมดแกลบและรำ ข้าวสารที่หักแม้เมล็ดเดียวก็ไม่มี ข้าวสารนี้แลถึงความเป็นพระกรยาหารเสวยแห่งพระราชาในที่ทุกสถาน ตัวผึ้งทั้งหลายก็ทำน้ำผึ้ง พวกหมีก็ผ่าฟืนที่โรงครัว พวกนกกระเวกก็บินมาร้องส่งเสียงอย่างไพเราะทำพลีกรรมถวายแด่พระราชา พระราชาผู้ประกอบด้วยฤทธิ์เหล่านี้ วันหนึ่ง ทรงใช้สังคลิกภัณฑ์อันประดับกระทำด้วยทอง ให้นำพญานาคนามว่ากาละมีอายุตลอดกัปหนึ่ง ได้พบเห็นพระรูปของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ เชิญให้ขนดเหนือบัลลังก์อันควรค่ามาก ภายใต้เศวตฉัตร ทรงกระทำการบูชาด้วยดอกไม้ทั้งที่เกิดในน้ำ ทั้งที่เกิดบนบก หลายร้อยพัน และด้วยสุวรรณบุปผา ทรงแวดล้อมด้วยนางฟ้อน 16,000 ผู้ประดับแล้วด้วยอลังการทั้งปวงโดยรอบตรัสว่า เชิญท่านกระทำพระรูปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงยังจักรคือพระสัทธรรมอันประเสริฐให้หมุนไป ทรงพระญาณอันหาที่สุดมิได้ ให้ถึงครองแห่งดวงตาเหล่านี้ของข้าพเจ้าก่อนเถิด ดังนี้ ทอดพระเนตรพระพุทธรูป อันพญานาคนามว่ากาละนั้นเนรมิตแล้ว ประหนึ่งว่าพื้นน้ำอันประดับแล้วด้วยดอกกมล อุบลและบุณฑริก ซึ่งแย้มบาน ปานประหนึ่งว่าแผ่นฟ้าอันพราวพรายด้วยความระยิบระยับ ด้วยการพวยพุ่งแห่งข่ายรัศมีของกลุ่มดารา เพราะความที่พระพุทธรูปนั้นทรงมีพระสิริด้วยพระมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ ประดับแล้วด้วยอนุพยัญชนะ 80 ประการ ซึ่งบังเกิดแล้วด้วยอำนาจแห่งบุญ อันพรรณรายทั่วพระสรีระทั้งสิ้น งดงามด้วยจอมพระเศียรอันเฉิดฉายด้วยพระเกศมาลา ซึ่งปราศจากมลทินสีต่างๆ ประหนึ่งยอดแห่งภูเขาทอง อันแวดวงด้วยสายรุ้งและสายฟ้า อันกลมกลืนกับแสงเงิน เป็นประหนึ่งจะดูดดึงดวงตาแห่งคณะพรหมทวยเทพ มวลมนุษย์ฝูงนาค และหมู่ยักษ์ เพราะพระพุทธรูปนั้นมีความแพรวพราวด้วยความฉวัดเฉวียน แห่งพระรัศมีอันแผ่ออกข้างละวา วงล้อมรัศมีอันวิจิตรด้วยสีมีสีเขียวเหลืองแดงเป็นต้น ได้ทรงทำการบูชาอันได้นามว่าบูชาด้วยดวงตาตลอด7 วัน ได้ยินว่าพระราชาทรงรับการอภิเษกแล้วได้ทรงนับถือลัทธิพาเหียนปาสันทะ ตลอดเวลา3 ปีทีเดียว ในปีที่4จึงได้ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ยินว่าพระเจ้าพินทุสารพระชนกของพระราชาพระองค์นั้นได้ทรงนับถือพวกพราหมณ์ ท้าวเธอได้ทรงตั้งนิตยภัตไว้แก่พวกพราหมณ์ และแก่ตาปะขาวและปริพาชกเป็นต้น ผู้ถือลัทธิปาสันทะอันเป็นของประจำชาติพราหมณ์มีประมาณ 600,000 คน แม้พระเจ้าอโศกก็ทรงถวายทานที่พระชนกให้เป็นไปแล้วในภายในบุรีของพระองค์เหมือนอย่างนั้น ในวันหนึ่งได้ประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร ได้ทอดพระเนตรเห็นพวกพราหมณ์เหล่านั้น ผู้กำลังบริโภคด้วยมารยาทที่เหินห่างจากความสงบเรียบร้อย ไม่มีความสำรวมอินทรีย์ ทั้งไม่ได้รับการฝึกหัดอิริยาบถ จึงทรงดำริว่า การที่เราใคร่ครวญเสียก่อนแล้วให้ทานเช่นนี้ ในเขตที่เหมาะสมจึงจะควร ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงตรัสเรียกพวกอมาตย์ว่า ไปเถิดพนาย พวกท่านจงนำสมณะและพราหมณ์ของตนของตน ผู้สมมุติกันดีว่า ดี มายังภายในพระราชวัง เราจักถวายทาน พวกอมาตย์ทูลรับพระราชโองการว่าดีละพระเจ้าค่ะ แล้วก็ได้นำนักบวชนอกศาสนามีตาปะขาวปริพาชก อาชีวก และนิครนเป็นต้นนั้นๆมา แล้วทูลว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ท่านเหล่านี้เป็นพระอรหันต์ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เวลานั้นพระราชาทรงรับสั่งให้ปูลาดอาสนะทั้งสูงและต่ำไว้ภายในพระราชวัง แล้วรับสั่งว่าเชิญเข้ามาเถิด จึงทรงเชิญพวกนักบวชผู้มาแล้วมาแล้วว่า เชิญนั่งบนอาสนะที่สมควรแก่ตนแก่ตนเถิด ดังนี้ บรรดานักบวชเหล่านั้นบางพวกนั่งบนตั่งภัทรบิฐ บางพวกก็นั่งบนตั่งแผ่นกระดาน พระราชาทอดพระเนตรเห็นกิริยาที่นั่งนั้นแล้วก็ทรงทราบได้ว่า นักบวชเหล่านั้นไม่มีธรรมเป็นสาระภายในเลย ได้ถวายของเคี้ยว ของควรบริโภคที่ควรแก่นักบวชเหล่านั้นแล้วก็ทรงส่งกลับไป เมื่อกาลเวลาล่วงไปอยู่อย่างนั้นวันหนึ่งพระเจ้าอโศกประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร ได้ทอดพระเนตรเห็นนิโครธสามเณร ผู้ฝึกฝนคุ้มครองตนมีอินทรีย์สงบสมบูรณ์ด้วยอิริยาบถกำลังเดินผ่านไปทางพระลานหลวง ถามว่าก็ชื่อว่านิโครธนี้คืออะไร แก้ว่า นิโครธนี้เป็นพระโอรสของสุมนะราชกุมารผู้เป็นพระเชษฐโอรสของพระเจ้าพินทุสาร ในเรื่องนั้นมีอนุปพีกถาดังต่อไปนี้ ดังได้สดับมาว่าในเวลาที่พระเจ้าพินทุสารผู้พระชนกทรงทุพพลภาพนั่นแล อโศกกุมารได้สละราชสมบัติในกรุงอุเชนีที่ตนได้แล้วเสด็จกลับมายึดเอาพระนครทั้งหมด ไว้ในเงื้อมือของตน แล้วได้จับสุมณราชกุมารไว้ ในวันนั้นเองพระเทวีชื่อสุมนาของสุมณราชกุมาร ได้ทรงพระครรภ์แก่เต็มที่แล้ว พระนางสุมนาเทวีนั้นปลอมเพศหนี เดินมุ่งไปสู่บ้านคนจันทานแห่งใดแห่งหนึ่งในที่ไม่ไกล ได้ทรงสดับเสียงของเทวดาผู้สิงอยู่ที่ต้นนิโครธแห่งใดแห่งหนึ่ง ในที่ไม่ไกลจากเรือนของหัวหน้าหมู่บ้านคนจันทาน ซึ่งกล่าวเชิญอยู่ว่า ข้าแต่แม่เจ้าสุมนาขอจงเสด็จเข้ามาทางนี้เถิด ก็ได้เสด็จเข้าไปใกล้เทวดานั้น เทวดาได้เนรมิตศาลาหลังหนึ่งด้วยอานุภาพของตน แล้วได้ถวายว่า ขอพระแม่เจ้าจงประทับอยู่ที่ศาลาหลังนี้เถิด พระเทวีนั้นได้เสด็จเข้าไปสู่ศาลาหลังนั้นแล้ว ในวันที่พระนางเสด็จเข้าไปถึงนั่นเองก็ประสูติพระโอรส เพราะเหตุที่พระโอรสนั้นอันเทวดาผู้สิงอยู่ที่ต้นนิโครธรักษาไว้ พระนางเทวีนั้นจึงทรงขนานนามว่านิโครธ หัวหน้าหมู่บ้านคนจันทานได้สำคัญพระเทวีนั้นเป็นดุจธิดาแห่งนายของตน ตั้งแต่วันที่ตนได้พบเห็นจึงได้ตั้งข้อปฏิบัติประจำไว้ พระราชธิดาได้ประทับอยู่ณสถานนั้นสิ้น7 ปี ฝ่ายนิโครธกุมารก็มีพระชนมายุได้7 ปีแล้ว ในครั้งนั้นพระเถระรูปหนึ่งชื่อมหาวรุณเถระเป็นพระอรหันต์ ได้เห็นเหตุความถึงพร้อมแห่งเหตุของทารก ได้พิจารณาคิดว่า บัดนี้ทารกนี้ชนมายุได้7 ปี เป็นการสมควรที่จะให้เขาบวชได้ จึงทูลพระราชธิดาให้ทรงทราบ แล้วให้นิโครธกุมารนั้นบวช ในเวลาปรงผมเสร็จนั่นเอง พระกุมารได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งนิโครธสามเณรนั้นได้ชำระร่างกายแต่เช้าตรู่ ทำอาจริยวัตรและอุปชายวัตรเสร็จแล้วถือเอาบาตรและจีวรคิดว่า เราจะไปยังประตูเรือนของโยมมารดาแล้วก็ออกไป ก็นิวาสสถานแห่งโยมมารดาของนิโครธสามเณรนั้นต้องเดินเข้าไปยังพระนคร ทางประตูด้านทิศทักษิณ ผ่านท่ามกลางพระนครไปออกทางประตูด้านทิศปราจีน ก็โดยสมัยนั้นพระเจ้าอโศกธรรมราชทรงเสด็จจงกรมอยู่ที่สีหบัญชร ผินพระพักตร์ไปทางทิศปราจีน ขณะนั้นนั่นเอง นิโครธสามเณรผู้มีอินทรีย์สงบ มีใจสงบ ทอดสายตาดูประมาณชั่วแอก เดินไปถึงพระลานหลวง เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงได้กล่าวไว้ว่าวันหนึ่ง พระเจ้าอโศกประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร ได้ทอดพระเนตรเห็นนิโครธสามเณร ผู้ฝึกฝนคุ้มครองตน มีอินทรีย์สงบ สมบูรณ์ด้วยอิริยาบถ กำลังเดินผ่านไปทางพระลานหลวง ดังนี้ ครั้นทอดพระเนตรเห็นแล้วพระราชาได้ทรงรำพึง ดังนี้ว่า ชนแม้ทั้งหมดนี้มีจิตฟุ้งซ่าน มีส่วนเปรียบเหมือนมฤคที่วิ่งพล่านไป ส่วนทารกคนนี้ไม่มีจิตฟุ้งซ่าน การมองดู การเหลียวดู การคู้แขน และการเหยียดแขนของเขางามยิ่งนัก ภายในของทารกคนนี้น่าจะมีโลกุตรธรรมอย่างแน่นอน ดังนี้ พร้อมกับการทอดพระเนตรเห็นของพระราชานั่นเอง พระหฤทัยก็เลื่อมใสในสามเณร ความรักก็ได้ตั้งขึ้น ถามว่าเพราะเหตุไร แก้ว่า เพราะได้ยินว่าแม้ในกาลก่อนในเวลาทำบุญ นิโครธสามเณรนี้ได้เป็นพ่อค้าผู้เป็นพี่ชายใหญ่ของพระราชา สมจริงดังคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเอาไว้ ว่า ความรักนั้นย่อมเกิดเพราะเหตุสองอย่างคือ เพราะการอยู่ร่วมกันในภพก่อนหนึ่ง เพราะการเกื้อกูลกันในปัจจุบันหนึ่ง เหมือนอุบลและปทุมเป็นต้นที่เหลือ เมื่อเกิดในน้ำย่อมเกิดได้เพราะอาศัยเหตุสองประการคือน้ำและเปลือกตมฉะนั้น ลำดับนั้นพระราชาทรงเกิดความรักมีความนับถือมากในสามเณรนั้น จึงทรงสั่งพวกอมาตย์ไปว่า พวกเธอจงนิมนต์สามเณรนั่นมา ท้าวเธอทรงรำพึงว่า อมาตย์เหล่านั้นมัวชักช้าอยู่ จึงทรงส่งไปอีกสองสามนายว่า จงให้สามเณรนั้นรีบกลับรีบมาเถิด สามเณรได้เดินไปตามปกติของตนนั่นเอง พระราชาตรัสว่า ท่านทราบอาสนะที่ควรแล้วนิมนต์นั่งเถิด สามเณรนั้นเหลียวดูข้างโน้นข้างนี้ แล้วคิดว่าบัดนี้ไม่มีภิกษุเหล่าอื่น จึงเดินเข้าไปใกล้บัลลังก์ ซึ่งยกเศวตฉัตรกั้นไว้ แล้วแสดงอาการแด่พระราชาเพื่อต้องการให้ทรงรับบาตร พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นสามเณรนั้นกำลังเดินเข้าไปใกล้บัลลังก์นั่นแล จึงทรงดำริว่า วันนี้เองสามเณรรูปนี้จะเป็นเจ้าของพระราชมณเฑียรนี้ในบัดนี้ สามเณรถวายบาตรที่พระหัตถ์พระราชาแล้วขึ้นนั่งบนบัลลังก์ พระราชาทรงน้อมถวายอาหารทุกชนิดคือข้าวต้ม ของควรเคี้ยวและข้าวสวยที่เขาเตรียมไว้เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ สามเณรรับอาหารพอยังอัตภาพของตนให้เป็นไปเท่านั้น ในที่สุดภัตกิจ พระราชาตรัสถามว่าพ่อเณรรู้พระโอวาทที่พระศาสดาทรงประทานแก่พวกพ่อเณรหรือ สามเณรถวายพระพรว่ามหาบพิตรอาตมาภาพย่อมรู้โดยเอกเทศเท่านั้น พระราชารับสั่งว่าพ่อเณร ขอจงแสดงโอวาทที่พ่อเณรรู้นั้นแก่โยมบ้าง สามเณรทูลรับว่าได้มหาบพิตรดังนี้แล้วได้กล่าวอัปปมาทวรรคในธรรมบทตามสมควรแด่พระราชาเพื่อประโยชน์แก่การอนุโมทนา พระราชาพอได้ทรงสดับว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายความประมาทเป็นทางแห่งความตายดังนี้เป็นต้น ก็ทรงรับสั่งว่า พ่อเณร จงยังธรรมเทศนาที่ข้าพเจ้าได้รู้แล้วให้จบไว้ก่อนดังนี้ ในอวสานแห่งการอนุโมทนา พระราชาทรงรับสั่งว่าพ่อเณร โยมจะถวายทุวภัตแก่พ่อเณร8ที่ สามเณรถวายพระพรว่ามหาบพิตรอาตมภาพจะถวายทุวภัตเหล่านั้นแก่พระอุปัชฌาย์ พระราชาตรัสถามว่าพ่อเณรผู้ที่ชื่อว่าอุปัชฌายะนี้ได้แก่คนเช่นไร สามเณรถวายพระพรว่ามหาบพิตร ผู้ที่เห็นโทษน้อยใหญ่แล้วตักเตือนให้ระลึกชื่อว่าพระอุปัชฌายะ พระราชาทรงรับสั่งว่าพ่อเณรโยมจะถวายภัต8ที่แม้อื่นอีกแก่พ่อเณร สามเณรถวายพระพรว่ามหาบพิตรอาตมาภาพจะถวายภัตเหล่านั้นแก่พระอาจารย์ พระราชาตรัสถามว่าพ่อเณรผู้ที่ชื่อว่าพระอาจารย์นี้ได้แก่คนเช่นไร สามเณรถวายพระพรว่ามหาบพิตรผู้ที่ให้อันเตวาสิกและสัทธิวิหาริกตั้งอยู่ในธรรมที่ควรศึกษาในพระศาสนานี้ชื่อว่าพระอาจารย์ พระราชาทรงรับสั่งว่าดีละพ่อเณร โยมจะถวายภัต8ที่แม้อื่นอีกแก่พ่อเณร สามเณรถวายพระพรว่ามหาบพิตรอาตมาภาพจะถวายภัตเหล่านั้นแก่พระภิกษุสงฆ์ พระราชาตรัสถามว่าพ่อเณรผู้ที่ชื่อว่าภิกษุสงฆ์นี้ได้แก่คนเช่นไร สามเณรถวายพระพรว่ามหาบพิตร บรรพชาและอุปสมบทของอาจารย์และอุปัชฌาย์ของอาตมาภาพ และบรรพชาของอาตมาภาพอาศัยหมู่ภิกษุใด หมู่ภิกษุนั้นชื่อว่าภิกษุสงฆ์ พระราชาทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง แล้วทรงรับสั่งว่าพ่อเณร โยมจะถวายภัต8ที่แม้อื่นอีกแก่พ่อเณร สามเณรทูลรับว่าดีละ ในวันรุ่งขึ้นได้พาเอาภิกษุ32รูปเข้าไปยังภายในพระราชวังฉันภัตตาหาร พระราชาทรงปวารณาว่าภิกษุ32รูปแม้อื่น พร้อมทั้งพวกท่านจงรับภิกษาพรุ่งนี้เถิด ดังนี้แล้วทรงให้เพิ่มภิกษุมากขึ้นทุกวันทุกวัน โดยอุบายนั้นนั่นแล ได้ทรงตัดภัตของพวกนักบวชนอกศาสนา มีพราหมณ์และปริพาชกเป็นต้น ตั้ง600,000 คนเสีย แล้วได้ทรงตั้งนิตยภัตไว้สำหรับภิกษุ600,000 รูป ในภายในพระราชนิเวศ เพราะความเลื่อมใสที่เป็นไปในพระนิโครธเถระนั่นเอง ฝ่ายพระนิโครธเถระก็ได้ให้ พระราชาพร้อมทั้งบริษัทดำรงอยู่ในไตรสรณคมและเบญจศีล ทำให้เป็นผู้มีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหว ด้วยความเลื่อมใสอย่างปุถุชน แล้วให้ดำรงมั่นอยู่ในพระพุทธศาสนา พระราชาทรงรับสั่งให้นายช่างสร้างมหาวิหารชื่อว่าอโศการาม แล้วก็ทรงตั้งภัตไว้เพื่อถวายภิกษุ600,000 รูปอีก และทรงรับสั่งให้สร้างมหาวิหาร 84,000 หลัง ซึ่งประดับด้วยพระเจดีย์ 84,000 องค์ ไว้ในพระนคร 84,000 แห่ง ทั่วชมพูทวีปทั้งสิ้น โดยความชอบธรรมนั่นเอง หาใช่โดยไม่ชอบธรรมไม่ ได้ยินว่าในวันหนึ่ง พระราชาทรงถวายมหาทานที่อโศการาม ประทับนั่งอยู่ในท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ซึ่งนับได้ประมาณ600,000 รูป ทรงปวารณาสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่แล้วตรัสถามปัญหานี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ชื่อว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วมีประมาณเท่าไหร่ พระสงฆ์ถวายพระพรว่ามหาบพิตร ชื่อว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วนั้น ว่าโดยองค์มีองค์9ว่าโดยขันธ์มี 84,000 พระธรรมขันธ์ พระราชาทรงเลื่อมใสในพระธรรมและทรงรับสั่งว่า เราจะบูชาพระธรรมขันธ์แต่ละขันธ์ด้วยวิหารแต่ละหลังแต่ละหลัง ดังนี้ในวันเดียวกันเท่านั้นได้ทรงสละราชทรัพย์ถึง96โกฏ แล้วให้ทรงบังคับพวกอมาตย์ว่าไปเถิดพนาย พวกท่านเมื่อให้สร้างวิหารในนครแต่ละนคร จงให้สร้างพระวิหาร 84,000 หลังไว้ในพระนคร 84,000 นครเถิด ดังนี้ ส่วนพระองค์เองได้ทรงเริ่มการงานเพื่อประโยชน์แก่อโศกมหาวิหาร ในอโศการาม พระสงฆ์ได้ให้สามเณรให้พระเถระชื่อว่าอินทรคุตตเถระ ผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก สิ้นอาสวะแล้ว เป็นนวกรรมมัทธิถายี พระเถระได้ยังการงานที่ยังไม่สำเร็จนั้นๆให้แล้วเสร็จด้วยอานุภาพของตน พระเถระได้ให้การสร้างพระวิหารสำเร็จลง3 ปี แม้ด้วยอานุภาพอย่างนั้น ข่าวสารจากทุกๆนครได้มาถึงวันเดียวกันนั่นเอง พวกอมาตย์ได้กราบทูลแด่พระราชาว่าขอเดชะ มหาวิหาร 84,000 หลังสร้างเสร็จแล้ว พระราชาทรงรับสั่งให้เที่ยวตีกลองประกาศทั่วพระนครว่าล่วงไป7 วันแต่วันนี้จะมีการฉลองพระวิหาร ขอให้ประชาชนทั้งหมดจงสมาทานองค์ศีล8เตรียมการฉลองพระวิหารทั้งภายในนครและภายนอกพระนคร ล่วงไป7 วันแต่การฉลองพระวิหารนั้น พระราชาแวดล้อมด้วยหมู่เสนามีองค์สี่นับได้หลายแสน ซึ่งแต่งตัวด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง เสด็จเที่ยวชมพระนครที่มหาชนผู้มีความอุตสาหะประสงค์จะตกแต่งพระนคร ได้ตกแต่งประดับประดาแล้วให้เป็นเหมือนมีความสง่างามยิ่งกว่าสิริแห่งราชธานีชื่อ อมรวดี ในเทวโลก เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหารได้ประทับยืนอยู่ณท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ก็ภิกษุที่ประชุมกันในขณะนั้นมีประมาณ80 โกฏ ก็แลพวกนางภิกษุณีมีประมาณ 9,600,000 บรรดาภิกษุเหล่านั้นเฉพาะภิกษุผู้เป็นพระขีณาสพนับได้ประมาณ100,000 รูป ภิกษุณีขีณาสพเหล่านั้นได้มีความวิตกข้อนี้ว่า ถ้าพระราชาจะพึงทอดพระเนตรเห็นอธิการทานอันยิ่งไม่มีส่วนเหลือของพระองค์ ก็จะพึงทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ต่อจากนั้นได้ ทำปาฏิหาริย์ชื่อโลกะ วิวรณ์คือการเปิดโลก พระราชาประทับยืนอยู่ที่อโศการามนั่นแล ทรงเหลียวดูตลอดทั้งสี่ทิศ ได้ทอดพระเนตรเห็นชมพูทวีปซึ่งมีมหาสมุทร เป็นที่สุดโดยรอบ และ พระวิหาร 84,000 หลัง ที่รุ่งโรจน์อยู่ด้วยการบูชาในการฉลองวิหารอย่างโอฬาร ท้าวเธอเมื่อทรงทอดพระเนตรดูสมบัตินั้นก็ทรงประกอบด้วยปิติปราโมทย์อย่างโอฬาร ทรงพระดำริว่าก็มีอยู่หรือที่ปิติปราโมทย์เห็นปานนี้เคยเกิดขึ้นแก่ใครๆอื่นบ้าง จึงตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ในพระศาสนาของพระทศพลโลกนาถเจ้าของเราทั้งหลายมีใครบ้างได้สละบริจาคทรัพย์อย่างมากมาย การบริจาคของใครเล่ายิ่งใหญ่ ภิกษุสงฆ์ได้มอบการวิสัชนาปัญหาที่พระราชาตรัสถามให้เป็นหน้าที่ของท่านโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ พระเถระถวายพระพรว่ามหาบพิตรขึ้นชื่อว่าผู้ถวายปัจจัยในพระศาสนาของพระทศพลเช่นกับพระองค์ ในเมื่อพระตถาคตเจ้าแม้ยังทรงพระชนอยู่ไม่มีใครเลย พระองค์เท่านั้นทรงมีการบริจาคยิ่งใหญ่ พระราชาทรงสดับคำของพระเถระแล้วได้มีพระวรกายอันปิติปราโมทย์อย่างโอฬารถูกต้องแล้วหาระหว่างมิได้ จึงทรงพระดำริว่า ได้ยินว่าผู้ที่ถวายปัจจัยเช่นกับเราไม่มี ได้ยินว่าเรามีการบริจาคยิ่งใหญ่ ได้ยินว่าเรากำลังยกย่องเชิดชูพระศาสนาด้วยไทยธรรม ก็เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะได้ชื่อว่าเป็นทายาทแห่งพระศาสนาหรือไม่ ลำดับนั้นท้าวเธอจึงตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ โยมเป็นทายาทแห่งพระศาสนาหรือยังหนอ ในลำดับนั้นท่านพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระฟังพระราชดำรัสนี้แล้วเมื่อเล็งเห็นอุปนิสัยสมบัติแห่งพระมหินผู้เป็นพระโอรสจึงดำริว่า ถ้าพระกุมารนี้จักทรงผนวดไซพระศาสนาก็จักเจริญอย่างยิ่ง จึงถวายพระพรเรื่องนี้กับพระราชาว่า มหาบพิตรผู้ที่จะเป็นทายาทแห่งพระศาสนาหาใช่ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ไม่ ก็อีกอย่างหนึ่งแลผู้ถวายปัจจัยเช่นนั้นย่อมถึงความนับว่า ปัจจัยทายกหรือว่าผู้อุปถากเท่านั้น มหาบพิตรแท้จริงแม้ผู้ใดพึงถวายปัจจัยกองตั้งแต่แผ่นดินขนาดจดถึงพรหมโลกแม้ผู้นั้นก็ยังไม่ถึงความนับว่าเป็นทายาทในพระศาสนาได้ ลำดับนั้นพระราชาทรงตรัสถามว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญถ้าเช่นนั้นทายาทแห่งพระศาสนาจะมีได้อย่างไรเล่า พระเถระถวายพระพรว่ามหาบพิตรบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งจะเป็นผู้มั่งคั่งก็ตามจะเป็นผู้ยากจนก็ตาม ให้บุตรผู้เป็นโอรสของตนบวช ในพระศาสนา มหาบพิตรบุคคลนี้ท่านเรียกว่าเป็นทายาทแห่งพระศาสนา เมื่อพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระถวายพระพรอย่างนั้นแล้วพระเจ้าอโศกธรรมราชทรงพระดำริว่า ได้ยินว่าเราแม้ทำการบริจาคเห็นปานนี้ก็ยังไม่ถึงความเป็นทายาทแห่งพระศาสนาได้เลย ทรงปรารถนาความเป็นทายาทในพระศาสนาอยู่ จึงทรงทอดพระเนตรเหลียวดูข้างโน้นและข้างนี้ ได้ทอดพระเนตรเห็นพระมหินทกุมาร ซึ่งประทับยืนอยู่ในที่ไม่ไกล ครั้นทรงทอดพระเนตรเห็นแล้วท้าวเธอก็ทรงรำพึงดังนี้ว่า เราประสงค์จะสถาปนาพระกุมารองค์นี้ไว้ในตำแหน่งอุปราชจำเดิมแต่เวลาที่ติสสกุมารผนวดแล้วก็จริงอยู่ ถึงอย่างนั้นการบรรพชาแลเป็นคุณชาติอุดมกว่าตำแหน่งอุปราชเสียอีก ลำดับนั้นท้าวเธอจึงทรงรับสั่งกับพระกุมารว่าพ่อ ลูกจะสามารถบวชได้ไหม พระกุมารแม้ตามปกติจำเดิมแต่เวลาที่พระติสสกุมารทรงผนวดแล้ว ก็มีพระประสงค์อยากผนวดอยู่ทีเดียว พอได้ทรงสดับพระราชดำรัสก็เกิดพระปราโมทย์เป็นอย่างยิ่ง แล้วกราบทูลว่าขอเดชะสมมุติเทพหม่อมฉันจะบวช ทูลกระหม่อมทรงพระบรมราชานุญาตให้หม่อมฉันบวชแล้วจะได้เป็นทายาทในพระศาสนา ก็โดยสมัยนั้นแลแม้พระนางสังฆมิตาพระราชธิดาของท้าวเธอ ก็ประทับยืนอยู่ในสถานที่นั้นนั่นเอง พระราชกุมารทรงพระนามว่าอัคคิพรหมผู้เป็นพระสวามีของพระนางสังฆมิตานั้นแล ก็ได้ผนวดร่วมกับพระติสสกุมารผู้เป็นอุปราชแล้ว พระราชาทอดพระเนตรเห็นพระนางสังฆมิตานั้นแล้วจึงรับสั่งว่าแม่ แม้ลูกสามารถจะบวชได้ไหม พระนางทูลตอบว่าดีละ ทูลกระหม่อมพ่อ หม่อมฉันจะสามารถ